วิดีโอนี้นะคะ มาอัปเดตสิ่งที่เขาคนนั้นฝากบอกค่ะ การพูดลับหลัง การนินทาลับหลัง สิ่งที่ผู้คนอาจจะพูดเกี่ยวกับคุณและเขานะคะ มันทำให้เจ็บปวดเนาะ มีพลังงานเกี่ยวกับหมายเลขแปดนะคะ อาจจะเป็นการตั้งคำถามนะคะว่า ไม่คุณก็เขาอะเนาะ ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือมีอีโก้กันแน่ หรือทิฐินะคะ นะคะ พลังงานของการเหมือนเตือนเนาะ หรือว่าอยากแนะนำว่าอยากให้คิดก่อนพูดก่อนทำก่อนแสดงออกนะคะ เกี่ยวกับหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเก้าเนาะ เขาเหมือนอยากที่จะมีคุณครอบครองคุณนะคะ อยากให้คุณเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ มีพลังงานที่เขาบอกว่าคุณทำให้เขาเจ็บนะนะคะ แต่ไม่เป็นไร เขาโอเค เขารับได้ หมายเลขเจ็ดนะคะ อีกแล้ว คือคุณกับเขาเนี่ยเนาะอาจจะต้องใช้เวลานะคะ หรือว่าชะลอนะคะ ชะลอในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือบางเรื่องที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ เพราะนั้นเหมือนเป็นพลังงานที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือควรที่จะชะลอเนาะ เกี่ยวกับหมายเลขห้านะคะ สิ่งที่เขาพูดนะคะ มันเป็นความหมายตรงๆ คือเหมือนอยากจะบอกว่าสิ่งที่หมายถึงสิ่งที่เอ่ย มันก็ตามนั้นแหละนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เป็นไปตามที่พูดนั่นแหละนะคะ เกี่ยวกับหมายเลขห้าเนาะ อาจจะมีคำแนะนำหรือบางเรื่องนะคะ ที่อาจจะผิดพลาดนะคะ ผิดพลาดเนาะ หรือว่าไม่เหมาะสมต่อความสัมพันธ์นะคะ หรือต่อคนใดคนหนึ่ง มีหมายเลขเก้านะคะ คือเหมือนเขาน่าที่จะรับได้นะคะกับความไม่สมบูรณ์แบบเนาะ คือมันไม่จำเป็นที่เราต้อง เป๊ะอะค่ะนะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือมีอะไรที่เป็นตำหนินะ เป็นสิ่งที่อาจจะต้องปรับกันเข้าใจกันนั่นโอเคมากๆนะคะ เดี๋ยวต้องขอเพิ่มนะคะว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ อืม เหมือนกับ มีสถานการณ์เนาะหรือเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกได้นะคะที่ดูชั่งใจ นะอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้ชั่งใจ นะคะ เนี่ยค่ะ คือมีพลังงานที่อาจจะชั่งใจเกี่ยวกับหมายเลขแปดนะคะ โอ้ แปดอีกแล้วนะคะ หมายเลขสี่ เขาคิดถึงคุณเนาะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่พลังงานของคนคนนี้คือเหมือนเขาคงถามตัวเองอะค่ะ นะคะ เหมือนถามตอบอะ อย่างเช่น ใช่ไม่ใช่ รักไม่รัก โอเคไม่โอเค คือเหมือนคนที่อยู่ในภวังค์ ของความสับสนเนาะ หรือพยายามที่จะ มั่นใจหรือว่าหาความมั่นใจ ในตัวเองในความรู้สึกนะคะ ให้ให้เหมือนเป็นสิ่งที่ยืนยันนะคะว่า เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เขาต้องการแบบนั้นจริงๆ หรือ การตัดสินใจนั้นมัน คู่ควรแล้วจริงๆใช่ไหม หรือพลังงานอะไรก็ตามอะค่ะ แต่เห็นถึงความชั่งใจสับสนนะคะ แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าเขามีพลังงานที่รู้สึกโหยหาคิดถึงคุณ นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนาะ ก็ ไม่ค่อยกล้าคุย นะคะ รู้สึกไม่กล้าคุย หรืออาจจะมีเรื่องที่เขาเก็บไว้เนาะ เขาอาจจะไม่กล้าบอกไม่กล้าสารภาพนะคะ งานหมายเลขสี่นะคะ คือเหมือนเขาก็ชั่งใจเนาะ แล้วก็เกิดความสงสัยเนาะว่า คุณยังอยากที่จะอยู่กับเขาไหม ถ้าเกิดเขาอ้อนวอนขอร้องนะคะ ให้คุณอยู่ นะคะ หรือให้ให้คุณแบบ อาจจะ ไปต่อกับเขาเนี่ย คุณยังจะทำแบบนั้นไหม คุณยังจะอยากอยู่ไหม คุณยังจะเลือกเขาไหมนะคะ